ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาร้านที่สองนะคะของวันแรกในทริปกินของเรานะคะ เราจะมากินที่ร้าน Mozza by Cocotte นะคะ อยู่ด้านหลังนี้นะ อันนี้นะคะจะเป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ เมนูที่เราจะมากินเนี่ยเราก็ตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะมากินอะไรบ้างนะคะ เมนูหลักของดิฉันก็จะต้องมีสเต็กนะคะ เป็นวากิว flank steak แล้วก็จะมีราวิโอลี่ทัฟเฟิลกับพิซซ่าสักอย่างหนึ่งที่ก็ยังไม่ได้เลือกนะคะว่าจะเลือกหน้าไหน เดี๋ยวเราได้โต๊ะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนเมนูนี้นะคะ burrata tomato นะคะ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะคะ ก็มาแล้วเป็นมะเขือเทศนะคะ เหมือนจะอบหรือย่างก็ไม่แน่ใจ แล้วก็มีชีสอยู่ด้านบนนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ารสชาติเป็นอย่างไร แล้วทีนี้ก็เข้ามา เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ อ่ะซูมเข้ามาในจานเลย
แล้วมันก็
มีมะเขือเทศมันก็จะเป็นแบบนี้ เนาะ ก็หยิบมะเขือเทศมา
นี่น้ำส้ม
อุ้ยชีสมันคือ
ขนมส้มแตก
เงา
ส้มออก
ชีสเป็นอย่างเงี้ย ชีสมันก็จะไหลออกมาอย่างนี้ โอ้ดิฉันก็ไม่เคยกินนะ นี่ค่ะ ค่ะ อร่อยเนาะ คือมะเขือเทศอะ
มากินขนมปังจะอร่อยไหม
มะเขือเทศมันทำให้มีรสชาติอะไรมันไม่รู้อะ แล้วก็กินกับชีสเหมือนชีสแต่มันไม่ใช่ชีสอะแต่ว่ามันอร่อย มันเข้ากันแบบ มะเขือเทศมันจะทำให้ไม่ค่อยเลี่ยน ไม่ค่อยกินกับไอ้เนี่ยน่าจะเลี่ยนนะคะ ก็ประสบการณ์ใหม่ค่ะ อร่อยอยู่ ดูพ่อชิมสิเอาถ่ายพ่อชิมสิ
แต่ต้องกินกับขนมปังด้วยหรอ
ไม่อยากกินขนมปังไงกลัวอิ่ม อร่อยไหม มันเป็น
มันมันนัวนัว
มันมันนัวๆแต่มะเขือเทศมันทำให้ไม่เลี่ยน
อร่อยอร่อย
แต่ก็มีความรู้สึกลึกๆว่าอหย่างเนี่ย อ่ะอันนี้เป็นพิซซ่าซีฟู้ดนะคะ เราสั่งเป็นหน้าซีฟู้ดหนึ่งหน้า แล้วเดี๋ยวเราจะมีอีกหน้าหนึ่งตามมานั่นก็คือหน้า อะไรอะ Parma ham นะ ก็ นี่ค่ะมาเลยอันนี้คือ ลาวิโอลี่ทรัฟเฟิลนะคะ อันนี้ที่ฉันชอบกินลาวิโอลี่แล้วก็ชอบกินทรัฟเฟิลนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูร้านนี้อร่อยไหม โอเคค่ะ ชิมเลยค่ะ ลาวิโอลี่ ลาวิโอลี่ทรัฟเฟิล
น้ำมันมะกอก
อืม อ่ะค่ะ รสชาติเป็นไงคะ เหม็นทัฟเฟิลไหมคะ
เหมือนกินแบบ กินแบบกระเทียมเจียวหึงเลย
อืม แล้วข้างในไส้มันคืออะไร
เหมือนไม่หมูสับเนี่ย
อืม
มั้งนะ
มัน
เป็นเนื้อทุกอย่าง
โอเค เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ ลาวิโอลี่ทรัฟเฟิลค่ะ ทรัฟเฟิลจะมาแบบบางๆ
พี่ชอบกินกระเทียมเจียวไงก็เลยอร่อย
ความกระเทียมเจียวมันคือแบบเหมือนเบคอนอะมันเหมือนกระเทียมเจียว
มีน้ำมัน
แต่มันนะ เมนูที่มัน แบบเลี่ยนนิดนึง
เลี่ยนใช่
เลี่ยนเลยแหละ ข้างในหมูสับรู้สึกว่า มันไม่ค่อยชุ่มอะถูกกับเนื้อสับก็ไม่รู้สึกนะแต่ว่ามันมันแห้งไปหน่อย แล้วก็มันแล้วก็ครีมแล้วก็เค็มนิดหน่อยนะคะ ทัฟเฟิลกลิ่นไม่แรง ไม่ค่อยออกรู้สึกว่าไม่ค่อยทัฟเฟิลนะ อาจจะเป็นเพราะว่าทัฟเฟิลมันกลิ่นไม่แรงด้วย ไม่มันไม่เหมือนพวกเวลาเราทำแบบกินซุปที่มันเป็นน้ำมันทัฟเฟิลอ่ะอันนั้นกลิ่นมันจะแรงแบบโดนแบบตีจมูกอันนี้มันเป็นทัฟเฟิลที่ที่ยังได้กลิ่นอยู่อ่อนๆไม่ได้แรงมากก็ถือว่าดีดิฉันก็ชอบอยู่แต่ ตัดคะแนนความเลี่ยนไปเพราะนี่เป็นคนไม่ชอบกินอะไรเลี่ยนๆเลยนะคะก็สามีให้คะแนนเยอะค่ะเพราะว่านางชอบนางบอกว่าอร่อย
ชอบกระเทียมเจียวเหมือนกินกินเหมือนกระเทียมเจียว
แล้วว่านางชอบกระเทียม เออเออกลิ่นคล้ายๆกระเทียมเจียวจริงๆโอเคค่ะเดี๋ยวไปกินกันต่อนะต่อไปจะเป็นพิซซ่านะคะ
ครับ
พ่อกับแม่กินพิซซ่าซีฟู้ดไปแล้วอร่อยไหมจ๊ะ
หมดไปแล้ว
อ่า
ไปกินที่ อิตาลีเลยอร่อย
<laughs> เดี๋ยวจะต้องพาไปชิมอิตาลีจริงๆแล้วว่ามันจะเหมือนหรือเปล่านะ โอเค แต่น่ากินนะเนี่ยมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นวากิว flank steak นะคะ เราสั่งความสุกไประดับ medium นะคะ อันนี้เป็นทีเด็ดที่เราดูรีวิวมาแล้วเราอยากมากินร้านนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ารสชาติเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมากินพิซซ่ากันแป๊บกัน นึกว่าเขาถามว่าโอเคไหม นี่ค่ะเป็นอันที่เราสั่งมานะคะ ตามคุณบูมธริศนะจ๊ะ ซึ่งเป็นอะไรลืมชื่อนะ มันจะเหมือนมีแฮมแล้วก็มีชีสนะคะ
ไม่พูดเหรอ
เดี๋ยวเราจะมาชิมพิซซ่ากันนะคะ ชีสน่ะ รสชาติเหมือนไอที่กินในมะเขือเทศเลย แล้วก็ตัวแฮมอ่ะ ไม่เค็มมาก
อืมกลัวจะเค็มเนอะ
ไม่เค็ม ขนมปัง กรอบพอดี บางๆนะคะ กินตรงขอบกัน กรอบแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะ อร่อยเลย เป็นแป้งที่อร่อยมาก ชอบมากค่ะ ไปกินต่อนะคะ ส่วนนี้นะคะ เป็นจานที่ดิฉันนะคะ ตั้งใจมากินร้านนี้ อยากจะลองชิม มันเป็น เอ่อ สเต็กเนื้อวากิว เป็น flank steak นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นส่วนที่แบบจริงๆแล้วมันจะเหนียว แต่ร้านเนี้ยเขาใช้เป็นวากิวมันก็เลยนุ่ม เพราะว่าวากิวมันมีคุณสมบัติที่นุ่มอยู่แล้วเนาะ แล้วตรงส่วนที่เหนียวมันก็เลยจะนุ่มกว่า นี้เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันจะนุ่มไหมคะ อืม นุ่มจริงๆ แต่ก็ ไม่ใช่แบบละลายในปากแบบพวก เอ ห้า อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมี ความมันใช่ไหม แล้วมันมีน้ำส้มสายชูที่ราดมา มันก็ทำให้ไม่ค่อยเลี่ยนเท่าไหร่นะคะ น้ำส้มสายชูเนี้ยมันมาในแบบรูปแบบขวดด้วยนะ เขาก็ให้มาแบบเติมได้ถ้าเราอยากจะกินเพิ่ม แล้วก็มีผักมาให้ เนื้อดีอ่ะ ไอ้ส่วนประกอบที่ปรุงอ่ะ ไม่ได้สำคัญเท่ากับเนื้อที่มันดี อร่อยนะจริงๆต้องมากินจานนี้แหละถ้าเกิดมาร้านนี้
โหระพาเหรอ
ไม่น่าใช่นะเหมือนเป็นแบบผักโขมแล้วแบบ
ใช่ใช่เป็นโหระพา
มันนุ่ม เนื้อดี
เนื้อดี นุ่ม ได้ texture ของเนื้อจริงๆอร่อยมาก
ต้องมาชิม นะคะทุกคน
ต้องมาลองแล้วจะรู้ว่าของดีเป็นยังไง
<laughs> ค่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาสรุปนะคะร้าน Mozza by Cocotte นะคะที่อยู่ตรง เอ็มควอเทียค่ะร้านจะอยู่ตรงกลางนะคะที่เป็นเหมือนแบบเปิดโล่งตรงนั้นจริงๆถ้านั่งหน้าร้านสามารถสูบบุหรี่ได้นะคะแต่ว่าเราอะเลือกนั่งข้างในร้านนะคะวันนี้เราก็สั่งอาหารนะคะหลายอย่างมากเดี๋ยวดิฉันขอมีโพยด้วยเพราะว่าจำชื่อเมนูไม่ได้ตัวแรกเลยที่เขามาเสิร์ฟให้เราอ่ะมันชื่อว่า Burrata Tomato นะคะหรือว่ามันเป็นชีสที่ชื่อว่าชีส burrata ที่มันเป็นถุงอะค่ะซึ่งมันจะแตกต่างจากชีสอื่นก็คือจริงๆมันจะคล้ายๆกับมอสซาเรลล่าชีสบางคนก็จะเข้าใจว่ามันเป็นอันเดียวกันแต่ว่าอันเนี้ยจะไม่มีส่วนผสมของนมควายเลยนะคะจะเป็นนมวัวล้วนๆแต่ว่า พิเศษตรงที่เขาอ่ะจะใส่ครีมสดอ่ะเข้าไปข้างในถุงชีสอันนั้นด้วยเวลาที่เราหั่นมันหรือว่าผ่ามันออกมาค่ะมันจะมีน้ำนมสดอะไรออกมามันเป็นเหมือนครีมอ่ะเพราะว่าคือไอตัวชีสเนี้ยมันจะไม่ค่อยเค็มแต่ว่ามันจะมันมากนะคะทีเนี้ยพอเราเอามะเขือเทศอะที่ปรุงเขาปรุงรสนะมะเขือเทศมันเหมือนจะเปรี้ยวเพิ่มขึ้นแล้วก็มีเหมือนซอสน้ำส้มสายชูอะไรผสมมานิดนึงอะค่ะพอเรากินกับตัวชีสอันเนี้ยมันก็จะแบบไม่ค่อยเลี่ยนเท่าไหร่นะคะก็เลยทำให้รสชาติมันลงตัวมันก็อร่อยคือจริงๆอะ เราสั่งมากินเล่นเราไม่ได้คิดว่าอันเนี้ยมันจะอร่อยแต่มันดันเป็นอันที่รู้สึกว่าอร่อยอะอร่อยแบบถ้ามากินอีกก็จะสั่งกินอีกนะคะเมนูนี้จะประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะอ่ะแล้วก็จะเป็นลาวิโอลี่เห็ดทัฟเฟิลค่ะจานต่อมาลาวิโอลี่เห็ดทัฟเฟิลเนี่ยคือมันก็จะเหมือนพาสต้าแหละแต่ว่ามันจะเป็นในรูปแบบของเกี๊ยวเนาะและข้างในมันจะมีเนื้อสัตว์ดิฉันก็ไม่รู้ว่ามันคือหมูหรือว่าเนื้อสับนะแต่ว่ามันเอ่อออกจะแห้งไปนิดนึงข้างในแล้วก็มีรสจืดแต่ด้วยที่เขาปรุงข้างนอกมาให้มันมีรสจัดอะค่ะมันก็เลยกินแล้วมันก็เข้ากันได้ดีแล้วก็ทัฟเฟิลที่เขาให้มาก็กลิ่นแบบเหมือนไม่ได้แรงมากทำให้กินได้แบบกินง่ายเนาะแล้วก็สามีดิฉันชอบเพราะว่านางบอกว่ามันเหมือนกระเทียมเจียวเนื่องจากว่าตัวเบคอนน่ะมันทอดกรอบมากแล้วมันก็มีน้ำมันมะกอกนะคะที่แบบเหมือน เหมือนผสมมามันเลยเหมือนกากหมูเจียวนั่นแหละ แต่ว่าเอออันนี้ก็อร่อยแต่ดิฉันไม่ได้ปลื้มที่สุดสามีดิฉันชอบนะคะ อันต่อมาก็จะเป็นตัวพิซซ่า ซึ่งเราอะสั่งมาสองอัน ไม่รู้จะออกเสียงถูกไหมนะ มันคือ Capi Serrano พิซซ่าอันที่หนึ่งแล้วก็จะมี เอ โอ พี Seafood พิซซ่านะคะ ตัว Capi Serrano เนี่ย มันเป็นเออเหมือน Parma ham อะที่ที่ใส่มาด้านหน้า แล้วก็จะมีตัวเหมือนตัวชีสไอตัว burrata นี่แหละ ที่แปะๆมาไม่รู้ใช่ไหม แต่ว่ารสชาติมันออกไปทางนั้นนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศมาตัดเลี่ยน อันนี้ก็รู้สึกว่าพิซซ่าก็อร่อยแต่ว่าแป้งมันก็จะเหนียวไปนิดนึง แล้วก็กินไม่หมดเพราะว่าอิ่มนะ สั่งสองถาด ส่วนซีฟู้ดดิฉันไม่ได้ชิมนะคะ คุณพ่อฉันชิมบอกว่าอร่อยเลย แล้วก็ อันต่อมาอันนี้ที่เด็ดที่เราจะมากินก็คือวากิว flank นะคะสเต็กซึ่งตอนที่เราดูรีวิวเนี่ยเราจะมากินเมนูนี้ คือตรงเขาบอกว่ามันเป็นส่วนขาของมัน ซึ่งจริงๆมันจะต้องเหนียว ส่วนนี้ของวัวเขาจะไม่เอามาทำสเต็กนะคะเขาจะไปทำสตูไปตุ๋นให้มันเปื่อยมันนุ่ม แต่ว่าด้วยเนื้อมันเป็นของส่วนของวากิว ซึ่งวากิวเรารู้อยู่แล้วว่ามันนิ่มมันนุ่มมากใช่ไหม ทีนี้พอไปเอาส่วนที่เหนียวของเนื้อวากิวมา มันก็เลยไม่เหนียว แต่มันก็ไม่ได้นุ่มแบบว่าละลายในปากเหมือนพวกกิน เอ ห้า อะไรทั่วไปใช่ไหม อันนี้ก็คือจะนุ่มแต่ก็ยังได้เคี้ยว ซึ่งรสชาติเนื้อเขาดีมากจริงๆ คือรู้เร็วรู้สึกเลยว่ามันเป็นเนื้อที่ดี มันมีความชุ่มฉ่ำ ซอสที่ราดมันจะเป็นเหมือนน้ำส้มสายชู ตัว balsamic แบบ reduction นะคะ มันจะข้นแล้วก็เปรี้ยว แล้วก็เข้มมากๆ หยดหยดหยดมากินกับผักอะเนาะ มันก็จะช่วยตัดเลี่ยนในเมนูอื่นด้วยจริงๆ ก็คือถ้ากินแต่อันเนี้ยเปล่าๆ ถ้าใครไม่ได้ชอบกินแบบซอสแบบเปรี้ยวๆแบบเนี้ยอาจจะไม่ชอบ แต่ว่าถ้าถามว่าคุณภาพเนื้อดีไหมคือดี คือชอบเลย แล้วก็มีเดียมจริงๆ ข้างในเป็นแบบ pink center นะคะ คือเนื้อมีความแบบสีชมพูด้านในข้างนอกแบบขอบระเรื่อด้วยสีเทาเล็กๆนะคะ อ่ะ แล้วก็หมดแล้วใช่ไหม เราก็จะมีอยู่เท่านี้เนาะ แล้วก็สั่งไอติมมาตอนจบแต่ไม่ได้ถ่ายรีวิวไว้นะคะ ไอติมตอนแรกคิดว่าเออเนื้อไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เลย แต่ว่ากินไปกินมาสรุปมันไม่ใช่เนื้อไม่เนียน แต่มันเป็นว่าเป็นเพราะว่าช็อกโกแลตอะเขาเหมือนบดหยาบ แล้วก็ เออเคลือบมันมันอยู่ในเนื้อไอติม มันทำให้เวลากินอะเหมือนเราจะได้เคี้ยวความแบบเล็กๆของช็อกโกแลตนิดนึง ซึ่งจริงๆแล้วอร่อยมากๆนะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าดิฉันอิ่มด้วย แล้วก็วันนี้เราสั่งเบียร์กันมาสองแก้วด้วยนะคะ มาดื่มกับคุณพ่อเป็น เอ่อเบียร์แบบเป็น wheat นะคะ ก็คือมันจะออกแบบมอมอข้าวๆหน่อยก็อร่อยดีนะ เป็นแก้วเล็กนะจ๊ะสองแก้วเท่านั้น ก็คือสรุปร้านนี้นะคะ ก็คืออร่อยค่ะ แล้วก็คิดว่าถ้ามีโอกาสก็คงจะมากินอีก เพราะว่าไม่ได้มายาก แล้วก็รสชาติดีราคาก็ไม่ได้แพงมาก ถ้าเกิดหารกันนะคะ มาสี่คนวันนี้ก็ตกคนละประมาณพันนิดๆนะคะ ถ้าไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก็อาจจะถูกกว่านี้ หรือกินพิซซ่าถาดเดียวก็น่าจะพอค่ะ เพราะว่าเราสั่งเยอะเกินไปจริงๆ สำหรับวันนี้ก็จบทริปของวันที่หนึ่งนะคะ ทัวร์กินที่กรุงเทพนะคะ กับครอบครัวที่ร้าน Mozza By Cocotte เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าเราจะไปกินอะไรนะจ๊ะ